อันนี้นะคะแอดมินเอก็มาอยู่ที่ไอ้ไข่นะคะ
หนึ่ง อืม
วัดโบสถ์นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวจะอ่าถามอ่าสอบถามแม่หน่อยสักหน่อยนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะแม่
อ่าสวัสดีจ้า
งวดที่ผ่านมามีคนถูกเยอะไหมคะ
ก็ มีอยู่ มีอยู่ไอ้โชคใครหมานมันเนาะ
จ้า
<laughs> โชคใครโชคมัน เพื่อนเขาก็จุดธูปจุดประทัดก็ได้แปดสามไป
อืมแต่งวดนี้คนก็ถูกเยอะเนาะแม่เนาะเห็น
อ่า อ่างวดนี้ก็ถูกเยอะงวดที่แล้วก็ถูกเยอะ
เห็นหลวงพ่อบอกเมื่อกี้บอกว่าแถวสุพรรณน่ะ ถูกบนถูกล่างเลย
อ่า อ่า
เขา
บางใหญ่ก็ถูก
นั่นแหละหลวงพ่อบอกมาเมื่อกี้
อืม อ่าจ้ะ
พอมาจอดรถปุ๊บหลวงพ่อบอกเลย
<laughs>
โอ้ยทำไมหนูไม่มางวดที่แล้วเนี่ย
เออ
คนสุพรรณถูกบนถูกล่างเลยเขาบอกก็เลยบอก
ใช่ใช่ เขาถูกกันจริงเขาถูกกันจริง
จ้าก็เลยบอกกับหลวงพ่อว่า ก็เพราะเขาถูกนี่แหละหนูเลยมา
ๆอ่าอ่าว่าเฮ้ยไม่ชี้ ได้แปดอ่ะข้างบนได้แปดเจ็ดและอีกตัวหนึ่งมันหายไปแต่ข้างล่างอะแปดืสาม
อ ม
แล้วเขากลัวเราไม่ซื้อกันไลน์มาอีกก็เราก็ยังไม่ซื้ออีก
อืม
<laughs> แต่เขาถูกเขาถูก เขาบอกว่า
เดี๋ยวเรา
เออ
เดี๋ยวเราไปถ่ายกันตรงนั้นเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
วันนี้นะคะแอดมินเอก็ มาขอเลขกับอ่ะ ไอ้ไข่นะคะ ที่วัดโบสถ์นะคะ ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะจุดธูปอ่าเสียงท้ายให้นะคะ นี่นะคะ
โอ้มาสบายจ้ะ
เพื่อนๆก็ลองดูนะคะว่าเห็นเป็นตัวเลขอะไร สวัสดีค่ะ ถูกเยอะไหมคะ
น้องไปเอาประทัดกันนั้น
อืม
น้องเอาประทัด
ถ่ายเลยไปดูดูผักไปออก ลองเลย อ่าสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ก็เลขขันน้ำมนต์ไอ้ไข่นะคะ ก็ไม่เข้านะคะ แต่มาเข้าที่ เลข หางบรรทัดนะคะ เลขหางบรรทัด งวดที่แล้วนะคะเจ็ดแปดสามนะคะ ก็เข้าแปดสามนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ อ่าก็จุดได้นะคะ หางบรรทัดห้าห้า สองสามแปดนะคะทีนี้ อ่าเลขหางบรรทัดมันไหม้นะคะ มันเหมือนเลขสามนะคะแอดมินก็เลยเพิ่มให้เป็นสามแปดเจ็ดนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะสำหรับอ่า ตัวเลขขันน้ำมนต์ไอ้ไข่นะคะแอดมินก็คิดว่านะคะแอดมินมองเป็นสามเจ็ดสอง เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดหกศูนย์นะคะ แล้วก็สองสามนะคะ ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะแอดมินเอก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ปังๆนะคะ